สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังปลากระเบนสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราเห็นนำกระเป๋า3พับเล็กหนังปลากระเบนมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นกระเป๋าสตางค์ที่สวยงามมาก แล้วก็ใช้งานดีสุดๆผลิตจากหนังปลากระเบนแท้ หนังที่มีความแข็งแรงที่สุดในโลก แล้วก็มีความเงาแวววาวสวยเหลือเกิน เริ่มต้นที่สีดำและสีน้ำตาลเอาละค่ะน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคาพี่ๆขาดูใกล้ๆนะคะ สวยตาแตกจริงๆ กระเป๋า3พับเล็กหนังปลากระเบน ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 5 นิ้วสูง 3 นิ้ว พี่ๆขาเช็คราคาดูได้เลยนะขึ้นห้างรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท โอ้ยอย่าว่าแต่ 3 พับเล็กเลย US ก็ฟาดเข้าไป 3,000 กว่าบาทแล้วค่ะพี่ๆขารุ่นนี้ขึ้นห้างอยู่ 2,000 กว่าบาทจริงๆ ราคาพิเศษจากน้องเอ๋งานใหม่เอี่ยมใหม่กริบ 990 บาทค่ะ 990 บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะถ้าชอบสีดำสีน้ำตาลแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะซับในจะผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเปิดสีน้ำตาลให้พี่ด้วยนะซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A เป็นเกรดที่สวยและมีราคาสูงงานตัดเย็บด้านในนะคะเนียบมากๆเลย ต่อไปนี่คือด้านในของสีน้ำตาลนะคะพี่ๆค่ะนี่เป็นกระเป๋าที่แบบ สวยน่ารักและใช้ดีมากๆค่ะพี่ๆค่ะคือรุ่นนี้นะใส่เงินใส่บัตรใส่เหรียญได้แบบเต็มที่มากๆสีต่อไปนะคะ สีน้ำตาลทองแล้วก็สี น้ำตาลโอวัลติน สวยกันคนละเฉดเลยค่ะพี่ๆค่ะชอบน้ำตาลทองใบบนชอบโอวัลตินใบล่างนะคะเฉดสีน้ำตาลที่ร้านน้องเอ๋นะคะ มีทั้งน้ำตาลช็อกโกแลตน้ำตาลทองน้ำตาลโอวัลติน เป็นเฉดสีที่ขายดีทุกเฉดเลยสีน้ำตาลคือดีทุกเฉดเพราะเป็นสีที่คลาสสิกเรียบหรูและดูดีมากๆนะคะ พี่ๆค่ะดูด้านในสีน้ำตาลทอง ด้านในสีน้ำตาลทองมี แล้วก็ ด้านในสี น้ำตาลโอวัลตินนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้พี่ๆชมสีม่วงแล้วก็สีเบจโกนะคะสำหรับรุ่นนี้ผลิตจากปลากระเบนตัวใหญ่1ตัวเลยค่ะ1ตัวเต็มๆเลยค่ะโอ้ยสวยทั้งสองสีเลยพี่ๆค่ะ สีม่วงก็สวยมากเลยนะคะ สีเบจโกก็สวยมาก และที่ร้านน้องเอ๋ก็มีสีให้เลือกเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ เพื่อความปังความอลังการนะคะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นความโดดเด่นน้องเอ๋ก็จะจัดให้แบบไม่ยั้งเลยทีนี้น้องเอ๋จะใช้งานให้พี่ๆดูสักนิดหนึ่งเพราะว่ากระเป๋ารุ่นนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่รองรับมาตรฐานได้ทุกสกุลเงินทั่วโลกค่ะ คือไม่ว่าพี่ๆจะใช้เองในประเทศไทยหรือว่าจะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากให้กับคนจีนคนฮ่องกงที่แบบเงินของเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าของบ้านเราเนี่ยรุ่นนี้คือใส่ได้ทุกสกุลเงินทั่วโลก แล้วเวลาใช้งานเนี่ยดึงเข้าดึงออกสะดวกมากรุ่นนี้เห็นไหมคะเวลาดึงเข้าดึงออกใช้งานคือสะดวกมากเป็นรุ่นที่สวยและใช้งานดี สุดๆเลยนะคะ 990 บาทก็มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ มีของแถมให้2ชิ้นนะคะ ช่วงนี้ของแถม2ชิ้นมีหนังงู1ชิ้นแล้วก็หนังปลากระเบน1ชิ้น ถ้าให้เล่ามันจะยาวมากเลยนะคะ ค่าฟอกค่าเคมีค่าแรงค่าตัดเย็บ คือชิ้นหนึ่งขึ้นห้างเนี่ยอย่างเงี้ยชิ้นเนี้ยขึ้นห้างไม่ต่ำกว่า 2,500 บาทนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ๆขาสีส้มกับสีชมพู สดที่สุด โดดเด่นที่สุดแบบไม่ยั้งมือที่นี่นะคะ จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของสีสันมากๆ เพื่อความสวยความโดดเด่น ไม่มีคำว่ายั้งจริงๆค่ะ พี่ๆขาดูด้านในสีชมพูนะคะ ว้าวหนังสวยมากเลยค่ะพี่ๆขาต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีส้มนะคะซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ ก็จะมีต้นทุนในการผลิตที่สูง แล้วเวลาพี่ๆแบบดึงเข้าดึงออกเวลาใช้งานบัตรเนี่ยบัตรมันจะมีความแข็งแล้วก็มีความคมนะดึงเข้าดึงออกอย่างเงี้ย มันจะไม่มีการฉีกขาดเลย เพราะว่ามันยืดหยุ่นและมันแข็งแรงมาก สีต่อไปสีฟ้าน้ำทะเลและสีเขียว มีที่นี่ที่เดียวจริงๆ เฉดสีแบบเนี้ยพี่ๆขากระเป๋าสตางค์ที่สวยและน่ารักมากๆเลยอะปลากระเบนเม็ดใหญ่เบอเริ่มเบอเทิมอย่างเงี้ย พี่ๆดูสีโอ้โห สีกินขาดมาก แค่ถือก็เด่นแล้วค่ะ เวลาใช้งานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยว่าจะโดดเด่นขนาดไหนนะคะ ดูช่องใช้งานด้านในค่ะพี่ๆขาใช้ดีใส่แบงค์ใส่บัตรใส่เหรียญครบค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป เฉดสีแดงสวยทั้งสองสีเลยค่ะพี่ๆค่ะราคาแบบนี้ แนะนำว่ามีไว้ใช้มีไว้สะสมมากกว่า1ใบได้เลยนะคะ ราคาดีมากค่ะพี่ๆค่ะนี่ สีแดง สดและสีแดงวายฉ่ำมากของจริงสวยมาก นะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านใน เลิศ เลิศจริงๆนี่ค่ะด้านในไปต่อกันที่สีต่อไปสีต่อไปสี ฟ้าพาสเทลและสีเขียว ว้าวพี่ๆค่ะ สวยค่ะตระกูลสีพาสเทลก็ไม่มีที่ไหนนะคะมีที่น้องเอนี่เลยชอบสีสดๆชอบสีแบบเรียบหรูหรือชอบสีแบบอ่อนละมุนน้องเอทำให้นะคะพี่ๆค่ะเต็มที่มากเลยในเรื่องของสีสันเรื่องของความโดดเด่นของพี่ๆเนี่ยคือเต็มที่จริงๆนั่นหมายความว่าน้องเอจะต้องลงทุนมากมายมหาศาลกว่า ที่อื่นอย่างแน่นอนนะคะสีมีสีให้เลือกเยอะคือต้องลงทุนสูงมากนะคะดูด้านใน ว้าว สวยจริงๆค่ะต่อไป สีชมพูอุ้ยสีชมพูสวยตัวนี้จะเป็นชมพูซากุระตัวนี้ก็จะเป็นชมพูกลีบกุหลาบ อุ้ยสวยมากพี่ๆค่ะสวยน่ารักมาก990 บาทนะคะชอบสีไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะน้องเอ๋ยินดีรับใช้พี่ๆทุกๆท่านนะคะดูด้านในนะคะขอภาพเพิ่มเติมขอดูสีขอดูรุ่นไหนก็แล้วแต่อยากดูรุ่นไหนทักมาได้เลยขอบคุณนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ